สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยวันนี้ผมอาจารย์ออสตักศิลาครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็รวยกันทุกๆวันนะครับมีโชคมีลาภกันทุกๆวัน เมื่อวานก็วันพุธ ก็เข้านะครับหนึ่งหกอีก ก็ไปชมย้อนหลังเอานะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปของผมนะครับทุกๆวัน มาเจอกับท่านผู้ชมทุกๆวันมาให้โชคลาภกับท่าน ท่านผู้ชมทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันพฤหัสก็จะเราก็จะไปทัวร์เวียงจันทร์กันด้วยนะครับวันนี้มีสองประเทศ มาชมดาวเด่นของวันพฤหัสนี้มีอะไรกันบ้างนะครับชมกันเลยดีกว่านะครับ ดาวดวงแรกนะครับเป็นดาว ศุกร์หก มาตรฐานดาวเป็นมหาจักรครับ วันนั้นได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยครับ มาดูดาวเด่นดวงที่สองนะครับให้ดาวราหูแปด มาตรฐานดาวเป็นนิจ วันนั้นก็ได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยเช่นกันครับ และอีกดวงหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ดาวอาทิตย์หนึ่ง มาตรฐานดาวเป็นจุลจักร และยังได้ตำแหน่งวรโคตรระวางด้วยครับ ดูดาวเด่นดวงที่สี่ครับดาวอังคารสาม มาตรฐานดาวเป็นเกษตรครับ ดูดาวเด่นอีกดวงหนึ่งเป็นดาวเสาร์เจ็ดมาตรฐานดาวเป็นเกษตรครับ และดวงสุดท้ายนะครับผมให้ดาวพุธสี่ครับ วันนั้นก็เขาได้ตำแหน่งระวางบริสุทธิ์ครับ ก็ทั้งหกดวงก็ครบแล้ว ท่านผู้ชมก็สามารถนำเลขของผมมานับไปจับวินกันได้ทั้งหกดวงได้เลยนะครับ ส่วนผมผมจะเอา ผมชอบหกนะครับผมก็จะเอาหกมาจับก็หกแปดหกหนึ่ง หกสามหกเจ็ด หกสี่ครับ ผมชอบแปดครับก็เอาแปดมาจับนะครับแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดสี่ครับ และอีกดวงหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ชอบหนึ่งครับหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ ก็ครบแล้วนะครับเลขของผมส่วนท่านผู้ชมชอบเลข ของผมเลขเจ็ดหรือชอบเลขสามก็เอาสามมาจับกันได้นะครับ ก็หวังว่าเลขของผมจะทำให้กับท่านผู้ชม มีโชคลาภ มีรอยยิ้มกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะเข้าร่วม ลิงก์ไลน์กลุ่มของผมนะครับก็เชิญได้นะครับจะมี ก็เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับเป็นไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ดนะครับ บอกว่ามาจากรายการเลขเด็ดฮานอยของผมนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็จะมี แนวทางของผม มาให้ทุกๆวัน จับเลขให้กับท่านผู้ชม น้อยชุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ